สวัสดีครับ ผมนบจากร้าน AMPM CRAFT CAFE ครับ
มิวจาก AMPM CRAFT CAFE ค่ะ
วันนี้พวกเรามีเมนูใหม่จากทางร้านมานำเสนอ ชื่อว่าสิงห์เหนือเสือใต้ แต่ก่อนจะไปรู้จักเมนูนี้ เดี๋ยวให้มิวกี้เท้าความว่าเมนูนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ก็เกิดจากที่ว่าแม่อยากทานสตอแบบผัดกะปิอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่ร้านเราไม่มีกะปิไม่มีพริกแกงใต้เลย แต่ที่ร้านเราอ่ะมีพริกลาบ พี่นพเขาก็เลยคิดว่าไอ้พริกลาบเหนือเนี่ยพริกลาบของเหนือเนี่ยกับสตอเนี่ยผัดด้วยกันมันน่าจะเข้ากันดี เขาก็เลยทำแล้วก็ลองให้แม่กับน้าพีชชิม ผลตอบรับก็คือทั้งสองคนชอบมาก แล้วเราสองคนเองก็ชอบ ก็เลยอยากทำเป็นเมนูพิเศษเพิ่มเข้าไปในร้าน เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ลองชิมเมนูนี้จริงๆมันพิเศษแล้วก็อร่อยมากค่ะ
โอเค สิงห์เหนือเมนูนี้ชื่อเมนูสิงห์เหนือเสือใต้ สิงห์เหนือก็คือพริกลาบของภาคเหนือนี้นะครับ ส่งตรงมาจากภาคเหนือ เอ้ย ส่งตรงมาจากเชียงใหม่เลย ส่วนเสือใต้ก็คือพระเอกของภาคใต้ สตอ นี้ส่งมาจากบางสะพานเลยครับ ก็ผมไม่ค่อยถนัดพูดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยดีกว่าครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ
ไปบ้านๆจ้า รู้แล้วดีนะไม่เอาตรงนี้ออก
<laughs>
เป็นเตาวอก เตา
เสร็จแล้วนะครับ เมนูสิงห์เหนือเสือใต้ นี่ เดี๋ยวมิวกี้จะลองชิมว่าเป็นยังไงบ้าง กี้ลองชิมดูครับ
ทำไมเชฟไม่ชิมอะครับ
เป็นเกาครับเป็นเกาครับ
คือคำแรกที่กินอ่ะ กลิ่นตีขึ้นเลยไม่ใช่กลิ่นสตอนะกลิ่นพริกลาบ คือมันหอมมาก แล้วพอเคี้ยว พร้อมไปกับสตออ่ะ คือทุกอย่างแบบ เข้ากันกลมกล่อมมีทั้งกลิ่นหอม ความมันกลิ่นของสตอนิดนึง ก็ทานกับหมู อร่อยมากค่ะ
เนื้อ
อุ้ยเนื้อค่ะ เมนูนี้นะคะก็ขายอยู่ที่ร้าน AMPM CRAFT CAFE ถ้าเป็นหมู 159 บาท ถ้าเป็นเนื้อ 179 บาท ค่ะ
จำนวนจำกัดนะครับสตอมีจำนวนจำกัด สามารถติดตาม ร้านของพวกเราได้ที่ Facebook AMPM CRAFT CAFE นะครับ Instagram TikTok ชื่อเดียวกันเลย หรือว่าใครสนใจจะมาทานที่ร้านนะครับ สามารถ search Google Map ได้เลยครับ พิมพ์ไปเลย AMPM CRAFT CAFE อยู่ซอยหลังวัดหนำแดงครับ ทางร้านเรามีบริการ Delivery ด้วย ตอนนี้จะมี Line Man และ Robinhood นะครับ สามารถสั่งได้ในแอปพลิเคชันได้เลยครับ หรือ ถ้า สั่งเกิน 1,000 บาท เรามีส่งฟรีตามระยะทางครับ ส่งด้วย Lalamove เพราะเรายังมีเมนูอื่นอีกมากมายนะครับ ฝาก ดูใน Facebook หรือว่าดูเราสองคนทางนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำเรื่อยๆ ขอบคุณครับ